สวัสดีค่ะเพชรนะคะ วันนี้เพชรก็ได้อยู่ที่เต็นท์ B&P used car นะคะ อยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะคะ อยู่กับใกล้ๆซอยบรม เจ็ดสิบห้า ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ นะคะ ตัว ที อาร์ ดี Sportivo ตัว สอง นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบ นะคะ สภาพรถนี่คือเอ่อสภาพดีมากเลยนะคะ อันนี้เราไปดูภายในกันนะคะ ตัวนี้จะมีตัวปุ่ม Multi Function นะคะ คอยควบคุมระบบปรับเสียง control ต่างๆอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวมีชุดแต่งตัวเป็นตัว ที อาร์ ดี อะค่ะ มีตัวเป็นจอ วี ดี ดี วี ดี อะค่ะ ภายในก็จะเป็น Kevlar ลายไม้อะค่ะ แม็กก็จะแต่งมาเป็นแนว ที อาร์ ดี Sport เลยนะคะ ที่นี่รับประกันเลยนะคะ รถทุกคันนะคะ มีคุณภาพนะคะ จะทุกคันนะคะ ผ่านการตรวจเช็คก่อนเข้ามาค่ะ รถการันตีไม่มีชนหนักหรือว่าไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว ดี โฟร์ ดี อะค่ะ เครื่อง สามพัน ค่ะ จะใช้เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ก็ตัวนี้รับประกันหลังการขายนะคะ ก็คือว่าลูกค้าก็มั่นใจได้เลยค่ะ ถ้าซื้อเต็นท์จากที่นี่ไปอะค่ะ เราดูแลให้อยู่แล้วอะค่ะ ค่ะ ส่วนอีกคันนะคะที่เพชรจะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัว Civic อะค่ะ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย สีขาว ปี สองพันสิบ นะคะ ไฟท้ายจะเป็นตัวแปดเหลี่ยมแล้วอะค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ราคาก็อยู่ที่หกเก้าเก้าอะค่ะ ผ่านการตรวจสอบมาก่อนเข้าเต็นท์ทุกคันนะคะ ค่ะ ตัวนี้ข้างในภายในจะเป็นตัวเบาะหนังอะค่ะ เป็นเบาะหนัง เกียร์ปรับ voice control อะค่ะ ปรับเสียงปุ่มกดตรงพวงมาลัยอะค่ะ ตัวนี้ยัง ยังดีอยู่เลยค่ะ ขอบยางอะไรอะค่ะ ไม่มีเสื่อมอะค่ะ รถเรารับประกันคุณภาพเลยค่ะ ยางอะลงอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจรถมือสองนะคะ ก็เชิญได้ที่เต็นท์ B&P used car นะคะ เต็นท์เรานะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ค่ะ ยังไงถ้าสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ หนึ่ง หก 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 ห้า สอง หก ได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ